แอร์ TCL ครับ ของดีครับ ราคาถูกฟังก์ชันจัดเต็มครับ สวัสดีครับกับพบกับผมครับ SC Service วันนี้เดี๋ยวพาไปดูแอร์ยี่ห้อหนึ่งครับ ถูกครับดีด้วยผมว่าโอเคเลยในระดับราคานี้ TCL ครับ ไปดูกันครับ นี่ครับ แอร์ TCL ตอนนี้ได้มาแล้ว เวลาซื้อแอร์มาก็จะได้มา 2 กล่องนี้นะครับ ท่อน้ำยาอยู่ด้านในนะครับ ตัวนี้จะพิเศษหน่อยนะ เดี๋ยวแกะกล่องออกมาก่อนนะครับ ตรงนี้เป็นฝั่งคอยล์เย็นก็จะมีรีโมทให้ มีสายจากคอยล์เย็นไปคอยล์ร้อนให้ด้วยนะครับ นี่ครับหน้าตาเจ้ารีโมทนะครับ มีครบทุกอย่าง มีสวิงซ้ายสวิงขวา มีสวิงขึ้นลงด้วย คอยล์เย็นตรงนี้ก็จะมีบอกว่าประกัน 10 ปีนะครับสำหรับคอมเพรสเซอร์ นี่ครับประหยัดไฟเบอร์ 5 ก็นี่ครับเราเจาะรูแล้วครับเรายึดเพจเข้าไปก่อนนะครับ แล้วเราก็จะเอาเครื่องมาใส่มันเข้าไปนะครับในใส่เครื่องเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดินไฟอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองเปิดใช้งานดูนะครับ นี่ครับเจ้าตัวบานสวิงด้านในเนี่ย สวิงซ้ายขวาเนี่ยเป็นไฟฟ้านะครับ ราคาตัวนี้ ก็ไม่แพงมาก เรียกว่าถูกได้เลยนะครับ แถมสวิงซ้ายขวาด้านในเป็นไฟฟ้านี่ถือว่า เกินราคาครับนี่จะคอยร้อนครับ เดี๋ยวมาดูท่อกันนิดหน่อยครับเดี๋ยวจะแพงขึ้นไปดูท่อครับแล้วก็ใส่รางอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อยากดูแอร์รุ่นไหนก็คอมเมนต์ไว้ครับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ